สวัสดีครับ พบกับเสือเสริฐมีดเดินป่ามีดเชฟมีดครัวนะครับ วันนี้เสือนำมีดหลากหลายนะครับ เป็นงานดิบนะครับผม มาดูกันก่อนนะครับ เล่มที่1นะครับเป็นบาร์เลื่อยยนต์นะครับผมของสตีลเยอรมันนะครับ สร้างเป็นมีดด้ามประกบเนาะ นะครับ ใบมีดยาวอยู่ที่ 9.6 นะครับ กว้าง 1.5 สันอยู่ที่ 5 มิลน้ำหนัก 400 กรัมครับ ด้ามเป็นไม้ประดู่นะครับผม ออกแบบมาสำหรับการทำครัวโดยเฉพาะเลยนะครับ มีดคมหวานนะครับ คมหวานเฉียบเลยนะครับ แก้มที่มันบางนะครับผมแก้มมีดบางเนาะใช้งานครัวก็จะสวยนะครับจะได้ดีมากเลยนะครับผม นะครับ คมขาดมากเลยนะครับ ราคาอยู่ที่ 1,300 บาทนะครับ มีเล่มเดียวเท่านั้นนะครับผม เล่มที่2นะครับเป็นด้ามประกบนะครับ งานผิวดิบนะครับผมทำแบบดิบๆเลยนะครับ ด้ามไม้ประดู่เนาะ ใบมีดยาวอยู่ที่ 12 นิ้ว 4 หุนนะครับ โคนสันประมาณ นะครับ 7 มิลนะครับ 8-7 มิลนะครับผมไล่ปลายบางกว้าง 2.4 นะครับ น้ำหนักอยู่ที่ 700 กรัมครับผมเป็นด้ามประกบนะครับ มีรูร้อยเฉียดนะครับผม ดูความคมครับผม ออกแบบมาสำหรับการฟันไม้โดยเฉพาะเลยนะครับ หมดปัญหาเรื่องด้ามแตกนะครับ เพราะว่าเป็นด้ามประกบนะ ราคาจับต้องได้ครับ เพียงเล่มละ 1,600 บาทนะครับ แถมฝัก PVC ส่งฟรีนะครับผม ดูแลตลอดการใช้งานด้วยนะครับ ฟันไม้ได้สบายเลยนะครับผม เล่มสุดท้ายครับผมเป็นกุรข่านะครับ ก็เป็นงานดิบเหมือนกันนะครับผมกุรข่าเนาะเอกลักษณ์ก็จะมีตรงตัว M อยู่ตรงนี้ครับ คือให้เลือดมันหยดตรงนี้ครับ แล้วก็มีร่องเลือดนะครับ สร้างเป็นงานแบบดิบๆเลยนะครับผมร่องเลือดเนาะ ใบยาวอยู่ที่11 นิ้ว 4 หุนกว้าง 2.4 สันอยู่ที่ 7.5 นะครับ น้ำหนัก 550 กรัมนะครับผม จะโค้งลักษณะแบบนี้ครับกุรข่า อันตรายนะครับ เวลาฟันนี่เป็นมีดที่มีแรงกระทบที่สูงนะครับ ราคาอยู่ที่ 900 บาทนะครับผม ความคมครับ มีดกุรข่าเนปาลเนาะนะครับผม สนใจโทรหรือแอดไลน์กันเลยนะครับ 089-756-0208 นะครับ มีเพียง 3 เล่มเท่านั้นนะครับผม ช้าหมดอดใช้นะครับสำหรับวันนี้นะครับขอขอบคุณทุกท่านที่ร่วมติดตาม ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ